เล่นใหม่ครับ พี่จันโยนให้หน่อย โอ้ยเป็นไงล่ะ
โชว์โชว์
โชว์ โชว์ ชอบเลย เฮ้ย เอายังไง
ลงมาเอาลงมาหยิบ
เออ
ชอบเล่นบนที่นอน น้องไม่กัดนะลูก
ใครอ่ะ บอกใคร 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 อ่ะ ถอยไป ถอยอีก ถอยอีก
ตูดขึ้น
ถอยไปอีก ถอยไปอีก ถอยก่อน ถอย ถอย บอกใคร เอ้า บอกใครเธอ บอกใคร